เอาแล้วไงน้ำปลา
เฮ้ยไอ้อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย ไว้ทำอะไร
โอ้ย
เอาแล้วนู่นน่ะข้าวสุกแล้วเหรอ
แล้ว
เอาก็สุกแล้วทำไมโอ้โหไม่มาใช้ตรงลูกไฟเยอะแรงๆเนี่ย ตรงนู้นก็แรง แล้วผัดยัง
ยัง
อันนี้ที่ไม่ใช้ดับเลย
ใช้
ใช้ทำอะไรอีกอะ
เดี๋ยวมันดับ
โอ้โหน้ำมันทานแรงอยู่แล้ว
เพื่อดับ
เพื่อดับพอดีไอ้นี่ดับพอดีไอ้นู่นก็ดับเหมือนกันที่ทำไมไม่ใส่น้ำเลย อร่อยดี ใส่น้ำแล้วนะเวลาใส่น้ำน่ะเวลาเราเอาผักใส่ปุ๊บใส่น้ำมันทำให้ผักยุบเลย
ไปเอามาไปเอามา
ง่ายพอเราผักแบบไม่มีเนี่ยน้ำอ่ะมันก็จะไม่ยุบ
ขอสัมภาษณ์สดหน่อยครับ คุณรู้สึกยังไงกับไอ้เด็กบ้าพวกนี้ครับ
รำคาญ
ดูดูสิครับ อีกห้าทีได้กินนะ
รับรับรับเร็ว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 
ยกให้ไปเลยยี่สิบนาทียังไม่ได้กินเลย
สู้สู้สู้หมูนู้นไม่ได้เลย
พอยังเขาสุกแล้ว
หมูนู้นแม่ครัวขี้โวยวายแบบ
แกจะกินอย่างนั้นได้ก็เอาดิ
มันร้อน
ใส่น้ำมาอีกก็ได้ เออโอ้โหเวลา